สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นวันนี้ กานต์เผยแชทโต้กลับทันควัน กำลังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ หลังจากโรงเรียนดังออกมาแถลงปม กานต์วิภากร ภรรยาร็อกเกอร์ดังเสกโลโซ โพสต์ต่อว่าโรงเรียนไล่บุตรสาววัยเก้าขวบ ออกจากโรงเรียน ปมบุตรถูกเพื่อนในโรงเรียนทำรังแก ขณะที่ทางโรงเรียนระบุสาเหตุ เป็นเพราะค้างค่าเทอม พร้อมจะฟ้องกลับกานต์ด้วยนั้น จนเป็นเรื่องราวจนหลายคนอยากรู้ความจริง ล่าสุดหลังจากโรงเรียนชื่อดังได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทำให้กานต์วิภากรไม่พอใจเป็นอย่างมาก เผยแชทที่คุยกับทางโรงเรียน พร้อมระบุข้อความว่า ใครโกหกเดี๋ยวรู้ ทั้งนี้กานต์ยังโพสต์รายละเอียดทั้งหมด พร้อมบอกให้เจอกันที่ศาล อย่างไรก็ตามทางโรงเรียนชื่อดังก็ได้ออกมาแถลงการก่อนหน้านี้แล้วว่า ไม่ได้ไล่น้องลอนดอนบุตรสาวของกานต์เสกออกแต่อย่างใด เพียงแต่ยังไม่ได้จ่ายค่าเทอม ทำให้กานต์ทนไม่ไหวออกมาโต้ทันควัน หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ